ไปถ่ายโฆษณาแล้วจะไปย้ายบ้านวันเนี้ย
พี่รุ้ทำไงอ่ะขโมยของคุณแม่เหรอ
เปล่าคุณแม่จะไปถ่ายโฆษณา
เฮ้ยขโมยอะไรโอ้โหของคุณแม่เยอะเลยเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
รถเอาไปหมดยัง
เยอะมากคุณแม่
เอ้า พี่มดนี่ของอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ย้ายบ้านเหรอ
เขาไปถ่ายโฆษณาอยากจะเยอะก็ต้องขนไปเองเงี้ยแหละ
ย้ายบ้านมาเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย
อีรุ้ทำโฆษณากี่โมงเนี่ย
บ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งยังไม่ออกจากบ้านเลย
โอ้โหแล้วของเยอะขนาดนี้นะโอ้โหเอ้ยนี่อะไรเนี่ยที่หน้าพี่นี่คืออะไรเนี่ย
มาร์กหน้าเพราะเดี๋ยวจะถ่ายโฆษณาหนังหน้าเราไม่ได้สวยเราก็ต้องทำให้หนังหน้าเราไม่เยินก็ต้องเนี่ยแหละ
แล้วมันจะทันเหรอเนี่ย
BANOBAGI
อ๋อแล้วมันทันเหรอเนี่ย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยถ่ายได้ไหมอีรุ
มันทันเหรอ พี่มาร์กเหรอ
ไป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 ค่ะเขารอแล้วค่ะคุณแม่
เอา
มึงดูที่ได้ทำหายนะ
เฮ้ยพี่มดจะไหว้เหรอ
ขอไหว้พระก่อน
โอ้โหนี่จะออกไปทำงานอยู่แล้วนี่จะไม่ทันอยู่แล้วนะเนี่ย เขาเรียกแล้ว นี่เขาเรียกแล้วเร็วๆ
ยังไม่เสร็จ
พี่พี่ว่าอะไรตั้งแต่เนี่ยพี่ พี่มด
โอ้ยไหว้พระอยู่ก็รบกวนสมาธิยังไม่จบ
ว่าอะไร มีอีกเหรอ
ไหว้ปู่ไหว้ย่าก่อน
โอ้โหเราจะออกบ้านได้แต่ละที
Two thousand years later.
หนาไปก็ให้เขาไปใช้หรือเปล่าก็ไม่ได้ใช้แล้วก็บ่นว่าของหายของหายแล้วก็เนี่ยไปทีก็แบบว้ายเปล่าค่ะ
อะไรกู นินทาอะไรกู
พร้อมแล้วค่ะทำงานค่ะคุณแม่
พี่มดที่บ้านพี่มีน้ำพุมีน้ำตกเลยเนี่ย
ปลาเหลือแค่นี้แล้วเพราะอะไรคะอีรุธให้ใส่ด่างทับทิมปลากูตายหมดบ่อเลยค่ะ
ใส่ของตัวเองแท้ๆเลยหนูไม่ได้บอกให้ใส่
สรุปความผิดใครเนี่ย
พูดไม่ได้
ฉันต้องไหว้พระพิฆเนศตรงนี้ก่อน ไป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 มาตามอะไรกันนะไปแล้วเดี๋ยวเขาด่าเอา
โอ้ ไปเลยสิ พี่จะใส่มาร์คไปตลอดอย่างนี้เหรอ
ต้องใส่สิก็ให้มาสอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปแต่งหน้าทำอะไรเนี่ยครึ่งชั่วโมงเท่ากับเราเนี่ยได้ไปเข้าคลินิกทำหน้าเลยนะ BANOBAGI
เอาทำไม โอ้ โอ้โห
ไปเร็วๆเดี๋ยวเขาด่าเอา
พี่ยังกลัวคนด่าอีกขนาดนี้
ฮะ ต้องกลัวสิขึ้นรถเร็วๆเร็วๆอีกิฟขึ้นรถพวกหล่อนนะช้า
ไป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 ค่ะ
โอ้โห
คนถามเยอะว่าใช้ BANOBAGI สูตร Damage Skin จริงหรือเปล่าตอบเลยว่าใช้จริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะมันสามารถช่วยกู้ผิวพังๆของเราเนี่ยให้ฟื้นคืนมาได้ไม่ได้อวยนะเพราะคุณนายป้อมวินิตเขาก็บอกแล้วไอ้ตัวนี้แหละลองมาสก่อนแต่งหน้าเวลาทำงานใหญ่ๆมันตอบโจทย์จริงๆ one mask one treatment เพราะจริงๆแล้วเนี่ย BANOBAGI เนี่ยเขาเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมอันดับหนึ่งเขาเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้มากส่วนผสมที่ใส่มาในมาสเนี่ยเหรอก็เป็นตัวเดียวกับที่เขาใช้ที่โรงพยาบาลแหละทีมแพทย์เขาจะเลือกใช้สารสกัดพรีเมียมสุดๆจัดเต็มสุดๆ BANOBAGI เนี่ยเขาจะใช้วิธีการผลักสารอาหารใส่ผิวให้มันซึมลึกมันจะมากกว่าการทาครีมนะทำให้ผิวของเราเนี่ยได้บำรุงผิวอย่างยาวนานข้ามวันข้ามคืนเลยล่ะมาสก์หน้า Damage Skin เนี่ยแผ่นเดียวแก้ปัญหาทั้งผิวโทรมผิวแพ้ง่ายผิวหยาบกร้านผิวหมองคล้ำเวลาที่แบบว่าไปโดนแสงแดดไหม้หรือไปทำเลเซอร์มารูขุมขนกว้างเนี่ยมันก็เอาอยู่จริงๆนะเอาอย่างนี้ไม่เชื่อลองไปซื้อดูถามราคาเท่าไหร่อะเหรอนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่เก้าสิบเก้าบาท ซื้อที่ไหนวัตสันหรือทัก ไอ จี ไปเลย BANOBAGI Thailand จะไปทำงานแล้วไป